เยเบสเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะ
เบสนี่สเปคไหมสเปคไหม
สเปคไหมอย่างนั้นอ่ะ
สเปคไหม นั่น
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทำเอากรี๊ดสนั่นเลยค่ะ หลังเอ็มสรรเพชญ์ลูกชายดู๋สัญญายอมรับว่าเบสคำสิงห์เนี่ยตรงสเปค และก็ไม่ได้ตอบส่งๆนะคะ พูดต่อหน้าพ่อดูแล้วก็ออกอาการเขินสุดๆไปเลยค่ะกำลังมาแรงเลยค่ะสำหรับเอมสรรเพชญ์คุณากร ลูกชายของพิธีกรชื่อดังดู๋สัญญาคุณากร เพราะด้วยความหล่อความออร่าเพิ่งเข้าวงการแบบเต็มตัว แล้วก็ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงสังกัดช่องวันไปหมาดๆแน่นอนว่าเป็นที่กรี๊ดกราดของสาวๆแล้วหลายคนนะคะ ก็อยากจะทราบด้วยว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีสเปคสาวเป็นแบบไหนกันนะ และเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เอมสรรเพชญ์ได้ควงคุณพ่อดู๋สัญญาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์เปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องการเข้าวงการแบบเต็มตัว โดยบางช่วงของรายการเนี่ยหนุ่มเอมได้พูดถึงสเปคของสาวๆที่หลายคนอยากรู้เอาไว้ด้วย ซึ่งในขณะที่เทปนี้นะคะ นักแสดงแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวเบสรักวนีก็ได้มารายการในช่วงที่พักโฆษณา โดยเธอเนี่ยมาขายของพร้อมอัปเดตเรื่องหัวใจไปในตัวค่ะสาวเบสบอกว่าตอนนี้เนี่ยโสดมาเป็นปีแล้วไม่มีคนเข้ามาจีบเลย ส่วนสเปคก็ได้หมดเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องผิวขาวหรือว่าผิวเข้มหรือว่าสูงใดๆ หลักๆอ่ะต้องไม่เจ้าชู้ และเมื่อพิธีกรถามเบสว่าได้เจอกับเอมสรรเพชญ์ลูกชายของดู๋สัญญาหรือยัง เธอรีบตอบเลยนะคะ ว่าเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากัน แล้วก็พ่อเนี่ยสนิทกันมากด้วย ติดที่ว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอายุเท่ากันเนี่ยแหละก็เลยอดเลยได้แต่นั่งดู งานนี้นะคะทำเอาฮาทั้งรายการพิธีกรก็เลยแซวว่าเดี๋ยวจะถามเอมให้ว่าเบสเนี่ยใช้สเปคหรือเปล่าพอถึงช่วงที่เอมและพ่อดูมานั่งพูดคุยนะคะ พิธีกรก็ได้ถามถึงสเปคสาวของเอม แถมชงเข้มว่าเบสรักวนีเนี่ยใช่สเปคไหม ซึ่งเอมนะคะก็พยักหน้าเขินยอมรับว่าสเปค พิธีกรก็ถามย้ำค่ะว่าจริงไหมหนุ่มเอมนะคะ บอกว่าจริงๆ งานนี้ทำเอากรี๊ดกันทั้งรายการ พิธีกรเนี่ยเสียอาการกันยกใหญ่เลยค่ะ แถมด้านคุณพ่อดูสัญญาที่นั่งข้างๆนะคะ ก็ยิ้มไม่หุบโดยหนุ่มเอมนะคะ ก็ได้เผยเพิ่มเติมด้วยว่าสเปคที่ชอบก็คือจะเป็นแนวคนที่รู้ตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง อาจจะชอบแนวเท่ซะหน่อยแล้วก็เป็นคนเก่งค่ะ ก็เรียกว่าคำตอบของหนุ่มเอมนะคะทำหลายคนฟินไม่น้อย แม้ว่าสาวเบสจะดับฝันแฟนๆไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่งานนี้ก็ยังทำเอาเหล่า FC นะคะลุ้นกันอย่างหนักว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าทั้งคู่จะข้าม friend zone เพราะว่าเคมีที่พูดถึงกันและกันเนี่ยมันน่ารักซะเหลือเกิน แถมยังมีหลายเสียงเรียกร้องให้สาวเบสเนี่ยชวนหนุ่มเอมไปออกรายการรถรับคู่ในช่อง YouTube ของเธอด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะเห็นลีลาการจีบหนุ่มเอมของสาวเบสว่าจะเป็นยังไง คราวนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าแฟนๆจะลุ้นขึ้นไหม เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเรื่องของหัวใจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคน แถมเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะแค่แรงเชียร์ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ